สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยข้อสอบ PAT1 ปี 63 ข้อที่ 5 เรื่องเซตนะฮะเซตล้วนๆไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยนะครับ อาศัยการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ และใครที่จำสูตรการหาสมาชิกไม่ได้ เดี๋ยวครูก๊อบทวนให้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะฮะ โจทย์ข้อ 5 นะครับในปี 63 ข้อนี้ก็ไม่ยากนะฮะเขาบอกว่าให้ NS หมายถึงจำนวนสมาชิกของเซต S นะครับ อันนี้เป็นการกำหนดสัญลักษณ์เฉยๆ ถ้า A B C เนี่ยเป็นเซต แล้วก็ NA บวก NB บวก NC เป็น 199 NA union B union C เป็น 100 แล้วก็ให้เงื่อนไข 2 อันนี้มา คำถามคือ NA intersect B มีค่าเท่าไหร่ โอเคนะฮะ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูก๊อบทวนก่อนว่าสูตรการหาจำนวนสมาชิกมันมีอะไรบ้างนะครับ มี 2 สูตรเนาะ ที่เกี่ยวกับแผนภาพเวนออยเลอร์นะฮะ สมมุติว่าเรามีเซตอยู่ 2 เซตนะครับ ก็ให้อันนี้เป็นเซต A นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเซต B แล้วเราต้องการหา A union B นะครับ A union B มันคือทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับ วิธีการหาอันเนี้ยที่ครูก๊อบจะอธิบายเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นการช่วยให้เราอะทบทวนสูตรได้ด้วย ช่วยให้มีวิธีการจำ เวลาเข้าไปในห้องสอบ แล้วน้องๆลืมสูตรให้นึกถึงภาพนี้นะครับ โอเค พร้อมนะ เริ่มต้นนะครับ เราต้องการ A union B เราก็เลยเอา NA มาบวกกับ NB นะครับ NA มันคือ 2 ชิ้นนี้ถูกไหม ส่วน NB มันคือ 2 ชิ้นนี้ถูกไหมฮะ พอเราเอามาบวกกันแสดงว่ามันมีการบวกซ้ำซ้อนตรงกลาง เห็นป่ะ ตรงกลางมันซ้ำกัน 2 อัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตรงกลางออก 1 อัน ตรงกลางนี้มีชื่อว่าอะไร ตรงกลางนี้ก็คือ NA intersect B ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็ต้องลบอันนี้ออก 1 ชิ้นนั่นมันก็เลยมีตัวนี้ เห็นไหมฮะ ก็คือลบ NA intersect B ทำให้เราได้สูตรของ NA union B ขึ้นมา พอเข้าใจเนาะ อันนี้สูตรสำหรับ 2 วงนะครับ ดังนั้น NA union B ก็จะเท่ากับ NA บวก NB ลบ NA intersect B นะฮะ ทีนี้มาดูสูตร 3 วงกัน ซึ่งเดี๋ยวข้อนี้เราต้องใช้นะครับ สูตร 3 วงเป็นยังไงบ้างฮะ ก็เริ่มต้นจากการที่เรามีเซต A เซต B เซต C ใช่ไหมซ้อนทับกันอยู่ ทีนี้เราก็เขียน A union B union C นะครับ ให้มันอยู่ในรูปของชิ้นส่วนบวกกัน เริ่มต้นเราทำยังไง เราก็บอกว่าเราเอา NA บวก NB บวก NC เอาเท่านี้ก่อนนะครับ น้องๆมาดูในรูปนะ ให้ดูนะฮะ NA บวก NB บวก NC มันคือตรงไหนบ้างครับ NA มันก็คือตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมนี่คือ NA นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีการซ้ำแน่นอน ส่วนวงของ B สมาชิกของ B มีตรงไหนบ้าง ก็จะมีตรงนี้ นะฮะ มีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย นี่คือ B ถูกไหม ถัดมาบวกกับ NC C มีตรงไหนบ้าง C ก็มีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันจะมีส่วนซ้ำซ้อนกันเยอะแยะเลยนะครับ ค่อยๆดูทีละนิด ดังนั้นเราจะต้องค่อยๆลบชิ้นส่วนที่เกินออกทีละชิ้นนะครับ เริ่มต้นจากการที่ครูก๊อบลบ A intersect B ออกก่อน 1 ชิ้น เราก็มาดูในรูปมองเฉพาะวง A กับ B นะครับ A intersect B มันคือส่วนนี้ แล้วก็คือส่วนนี้ใช่ไหม เอาออกไปก่อน 1 ชิ้น ทันนะ จากนั้นครูก๊อบก็ลบด้วย NB intersect C B กับ C มันก็คือตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ ถูกไหมนี่ B intersect C แล้วถ้าไปดูอีกครูก๊อบก็จะลบด้วย N A intersect C เห็นไหมลบด้วย N A intersect C ก็คือตรงไหนฮะ ระหว่าง A กับ C นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ระหว่าง A กับ C เราก็มาดู <laughs> โยนไปโยนมา ตรงไหนเอ่ย A กับ C มันคือตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ชิ้นนี้ มันทำให้ตรงกลางมันแหว่งไปน้องๆเห็นไหมตรงกลางมันแหว่ง ดังนั้นเราจะต้องบวกตรงกลางกลับเข้าไป ตรงกลางนี้เราเรียกว่าอะไร ตรงกลางนี้เราเรียกว่า A intersect B intersect C ใช่ไหม ก็เลยเกิดการบวกเข้าในตอนท้ายตรงนี้เห็นไหมครับ ก็คือครูก๊อบเอาก้อนนี้บวกเข้าไป มันก็จะจบกลายเป็นสูตรของ3วงดังนี้แหละนะฮะ นี่ก็คือวิธีการไล่หาว่าเอ๊ะถ้าน้องๆอยู่ในห้องสอบแล้วน้องๆลืมสูตร3วงทำยังไง ก็มานั่งเขียนวง3วง แล้วก็บวกบวกบวกลบลบลบ แล้วก็บวกตัวสุดท้ายกลับเข้าไป นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาสูตรนี้ไปใช้เนาะ ข้อนี้เราต้องใช้สูตรด้วย และเราก็ต้องใช้ การ คำนวณตัวเลขจากแผนภาพด้วยนะครับ บวกลบนิดหน่อย โอเคนะ สรุปว่าสูตร 3 วง A union B union C ก็คือ NA บวก NB บวก NC แล้วก็ลบชิ้น intersect แล้วก็บวกตรงกลางเข้าไป นะฮะ ได้ประมาณนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเรากลับไปดูโจทย์กันนะครับ ดูซิข้อนี้เป็นยังไงนะฮะ น้องๆบางคนอาจจะแบบทำข้อนี้แล้วรู้สึกยาก แต่ครูก็บอกก่อนว่าข้อนี้ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ ให้คะแนนพอสมควรนะครับ เรามาดูกัน อ่ะ เอาใหม่ อ่านโจทย์เริ่มต้นใหม่นะครับครูก๊อบให้อันนี้เป็นเซต A เซต B แล้วก็เซต C นะฮะ โจทย์บอกว่าถ้า A บวก B บวก C ได้ 199 นั่นก็คือบวกแบบซ้อนทับถูกปะเพราะว่าเอาทุกชิ้นแบบซ้ำๆกัน แต่ถ้าพูดถึง A union B union C นี่คือ101แปลว่าในวง 3 อันนี้บวกแบบไม่ทับกันน่ะได้ 100 เข้าใจไหม NA union B union C มันหมายถึงบวกอย่างนี้เลยนะฮะ แบบไม่ทับกันเนี่ยได้ 100 นะฮะ โอเคนะ อ่ะ ต่อมาตรงนี้ฮะสำคัญละ เขาบอกสมาชิกของ A union B ลบ C มันคือตรงไหนครับ ค่อยๆดูนะ เริ่มต้นจาก A union B A union B คืออันนี้ใช่ไหมฮะ แต่ไม่เอา C ไม่เอาส่วนที่อยู่ใน C ก็จะเหลือแค่นี้ถูกไหมฉะนั้น 3 ชิ้นบนนี่คือ 35 นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบลากแล้วก็ใส่เลขเอาไว้เลยว่า 3 ชิ้นบนนี้นะ ไม่เกี่ยวกับข้างล่างนะ ตรงเนี้ย 35 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่ชัด ตรงนี้คือ 35 ทีนี้ไปดูอีกอันหนึ่ง NC ลบกับ A union B C มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม C มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเอา C ลบ A union B หมายความว่าไง อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน AB อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน AB มันก็แปลว่าเฉพาะ C อย่างเดียวถูกปะดังนั้นเรารู้แล้วว่าตรงนี้คือ 9 ถูกไหมฮะ ส่วนช่องว่างๆ 3 ช่องนี้เรายังไม่รู้ โอเคไหมเดี๋ยวครูก๊อบใส่ A B C เอาไว้ก่อนนะฮะ A B C ติดไว้อย่างนี้นะ โอเคนะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูข้อมูลอื่นเนี่ย น้องๆสังเกตตรงนี้นะ ถ้าเรานับ A union B union C ได้ 100 แสดงว่าทั้งหมด 3 วงรวมกันได้ 100 งั้น 100 มันมาจากไหนฮะ 100 มันก็คือ 35 บวก A บวก B บวก C และบวกกับ 9 ใช่ไหม มันคือทั้งหมดนี้รวมกัน ก็แปลว่าครูก๊อบสามารถหา A B C ติดเอาไว้ก่อนได้นะครับ น้องๆช่วยครูก๊อบคำนวณตัวเลขครับ ถ้าคิดให้เหลือเฉพาะ A B C เลขที่เหลืออยู่ย้ายไปลบกันให้หมดนะครับ ก็คือ 35 บวก 9 มันได้ 44 ย้ายไปลบกัน 100 ก็จะเป็น 56 งั้นเราเก็บข้อมูลนี้ไว้ก่อน นะเก็บตัวนี้ไว้นะฮะให้อันนี้เป็นสมการที่1โอเคไหม นี่ก็คือการแกะข้อมูลจากโจทย์นะครับได้ประมาณนี้ตามทันไหมครับ เราแกะข้อมูลจากโจทย์มาเราจะติด A B C ไว้อย่างนี้ทีนี้มันเป็นสูตร3วงใช่ไหมโจทย์ให้มา3วง เรายังไม่ได้ใช้199นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาตั้งสูตรกัน นะจากสูตรการหาจำนวนสมาชิก3วงก็คือ N A union B union C เท่ากับอะไรนะฮะจำได้ไหม เอา NA บวก NB นะฮะบวก NC แล้วก็ลบ NA intersect B ลบ NB intersect C แล้วก็ลบอีกตัวหนึ่งคืออะไร NA intersect C ถูกปะ นี่นะ จากนั้นก็บวกตัวสุดท้ายคือ A intersect B intersect C ถูกไหมนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการเนาะ อ่ะพอเราตั้งสูตรอย่างนี้แล้วนะครับเราลองแทนเลข แทนตัวอักษร เท่าที่เราพอจะรู้นะเท่าที่เราพอจะรู้มีอะไรบ้างนะลองดูเขาบอกว่า A union B union C เนี่ยมันคือ เท่าไหร่ฮะโจทย์บอกมา100ใช่ไหมอ่ะน้องก็ใส่ไป100นะฮะถัดมา A B C ทั้ง3อันเนี่ยบวกกันเลยโจทย์บอกว่า199ถูกไหม โจทย์บอกว่า199ทีนี้ใจเย็นๆนะฮะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ NA intersect B แปลว่าตรงนี้เราจะเก็บไว้นะครับ NA intersect B เราเก็บไว้นะ โอเคนะฮะ ทีนี้น้องๆดูนะ ตัวที่2คือ B intersect C มันคือตรงไหนในรูป B intersect C มันคือ B ตัวเล็กบวก C ตัวเล็กใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาใส่นะ มันก็คือการลบด้วย B ลบด้วย C ใช่ป่ะ ต่อมา A intersect C ก็คือ AB ใช่ไหม งั้นก็จะลบด้วย A ลบด้วย B อีกทีใช่ไหม นี่ฮะ อันนี้คือ A intersect C สุดท้ายบวกอะไรฮะ A B C คือตรงกลาง ก็คือบวก B เข้าไปตัวหนึ่ง คิดทันไหม ไปอ่านจากรูปมานะฮะ ไปอ่านจากรูปว่าB intersect C คืออะไร A intersect C คืออะไรนะครับ แล้วก็เอามาใส่ใส่ใส่ลงไปนะครับ แค่นี้นะ มันจะเหลือแค่นี้ ดังนั้นเดี๋ยวครูก๊อบยก NA intersect B มาไว้ฝั่งนี้ให้มันเป็นบวกนะฮะ 100 เนี่ยย้ายไปลบกับ 199 เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ 99 ทันนะแล้วลบ b กับบวก b มันก็จะหมดไปนะฮะ น้องๆจะเหลือลบ b ลบ c ลบ a ใช่ปะลบ b ลบ c ลบ a นะครับ ถ้าครูก๊อบใส่วงเล็บ มันก็คือลบด้วย a บวก b บวก c ใช่ไหม <laughs> เจอแล้วนะฮะ ลบด้วย a บวก b บวก c เนี่ย เรามีอยู่แล้วนี่ว่า a บวก b บวก c ของเราคือ 56 ใช่ไหม เมื่อกี้เราหาไว้ใช่ไหมฮะ จากสมการที่ 1 ฉะนั้นถ้าเราลบเลขตรงนี้กัน 9 ลบ 6 เหลือ 3 9 ลบ 5 เหลือ 4 ก็แปลว่า NA intersect B ของเราเนี่ยเท่ากับ 43 นะฮะ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ตอบช้อยที่ 2 พอเข้าใจไหมนี่นะฮะ ก็คือให้เราเนี่ยไปหาก่อนว่าส่วน ABC เนี่ยรวมๆแล้วมันได้เท่าไหร่ ได้ 56 แล้วมาแทนค่าในสูตร 3 วง สูตร 3 วงจะค่อยๆให้เราแทนตัวเลขลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ตัวเลขสุดท้ายออกมาคือ 43 นะครับ ตรงนี้เราต้องมองภาพให้ออกว่าอะไรควรจะติดเอาไว้นะครับ อะไรไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่ต้องรู้ เช่น A เดี่ยวๆไม่ต้องรู้ก็ได้ B เดี่ยวๆไม่ต้องรู้ แต่รู้ผลรวมทั้งหมดเลย A B C ก็เอามาใช้ได้นะครับ ลองแทนดูก่อน จุดที่เวลาเราจะแทนค่าเนี่ยบรรทัดเนี้ยนะฮะ เนี่ยน้องๆมักจะลังเลว่าเราจะแทน A B C ลงไปดีไหม แต่เอ๊ะมันติดนั่นมันติดนี่ครูก๊อบจะบอกเลยจุดวัดใจแบบนี้แทนลงไปเลยฮะนะเวลาน้องๆไปทำโจทย์หลายๆข้อมันจะมีแบบว่าเจอแล้วเอ้ยมันแทนแล้วมันไม่ได้มันนู่นแทนไปเลยครับ แทนให้มันจบเคสไป เข้าใจไหมแล้วมันจะรู้ว่าได้ไม่ได้แล้วจะได้ไปต่อนะฮะอันนี้ก็คือข้อ 5 เป็นโจทย์PAT1 ปี 63 นะครับ เรื่องเซตล้วนๆเลยเห็นไหม โอเค ลองทำซ้ำข้อนี้แนะนำให้ทำซ้ำครั้งนี้ออกเซตมากกว่า 1 ข้อแล้วเห็นไหม นี่คือข้อที่ 2 แล้ว ก็ลองฝึกทำดูเผื่อปี 64 จะออกแบบนี้อีก เห็นไหมว่ามันไม่ยากนะครับ ไม่ได้ยากเกินที่น้องๆจะเข้าใจได้ แล้วก็ฝึกซ้อมทำแล้วก็จะพัฒนา skill มากขึ้น โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อที่ 6 ข้อที่ 6 จะเป็นเรื่องตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งบอกตามตรงถ้าเข้าใจหลักของมันนะ ง่ายกว่าข้อนี้ด้วยซ้ำนะฮะ ส่วนข้อนี้เนี่ยน้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนก็ถามคอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่อย่าคอมเมนต์เชิงลบ แล้วก็อย่ากด dislike นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบรู้สึก fail แล้วจะหยุดทำคลิปไปอีกพักใหญ่ นะฮะ โอเคนะ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่า ครูก๊อบก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชม นะฮะสำหรับคลิปนี้จบแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ